สวัสดีครับผม BoRis CQ นะผมวันนี้ผมมา cover เพลงศรัทธาในรักนะครับผมของพี่แมนอาร์นะผมเพลงที่เป็นกระแสในตอนนี้นะผมผมเขาบอกเลยนะผมเพลงนี้ผมตั้งใจร้องเพราะๆแน่นอนนะผมมาฟังกันได้เลยครับ อ่า Let's go ยังคงศรัทธาในรักแม้ใจจะโดนทำร้ายหัวใจที่ช้ำเก็บไว้อยากฝากให้เธอดูแล ใจดวงนี้ก็เธอจะตรงในใจดวงนี้ช่วยลบภาพนั้นออกไปสักทีได้โปรดฉันที่ได้เธอเห็นใจ ยังเจ็บซ้ำๆถ้าใจเจ้าเอ่ยไม่เคยจำใจยังต้องการใครสักคนที่เข้ามาดูแล และช่วยรักษาแผลใจ ที่มันไม่เคยหายไป หัวใจของฉันมันโดนโยนทิ้งแทบไม่มีใครเห็นค่าจนเธอเดินเข้ามาทำให้ใจมันรู้ว่าว่าใจเธอต้องการความรักของเธอในอย่างฉัน แต่ยังไม่ลืมคนเก่าแล้วเธอจะรักได้ไหม ยังคงศรัทธาในรักแม้ใจจะโดนทำลายหัวใจที่ช้ำเก็บไว้อยากฝากให้เธอดูแล จูบของเขายังตราในถึงในใจดวงนี้อยากลบภาพนั้นออกไปสักทีช่วยจูบฉันที่เดอเธอเห็นใจ ใจมากมายก็ไม่คิดที่จะถอนใจยังคงต้องการเพียงใครสักคน ยังคงเชื่อและยังศรัทธาว่าไม่ใช่แค่จินตนาที่มีคนที่จริงใจ จนเธอคนนี้ก็เดินเข้ามาทำให้รู้ความจริงหรือเจตนาหรือว่าต้องการอะไรแต่ว่าเธอต้องการแค่ใจช่วยบอกฉันที เพราะฉันคนนี้มันไม่อยากจะเสียใจ ยังคงศรัทธาในรักแม้ใจจะโดนทำร้ายหัวใจที่ช้ำเก็บไว้อยากฝากให้เธอดูแล จูบของเขายังตายยังถึงในใจดวงนี้ช่วยลบภาพนั้นออกไปสักทีได้โปรดฉันที่เด้อเธอเห็นใจ ครั้งแรกที่จูบก็ประทบไปที่ปากและบรรลักว่าว่าเข้าบรรลาบรรลัยเกิดใจคนมันเหมือนเวทมนต์เพียงเธอเป็นคนว่าฉันฉันนั้นผิดเองเพียงอยากให้เธอได้ฟังจนจบเพลงแล้วต่อจากนี้คุณจะจูบผมได้ไหมหรือว่าคุณไม่ต้องสนเพราะจูบแล้วมันก็จางหายไป อยากให้รู้ว่าฉันต้องการความรักเจ็บมาแค่ไหนหัวใจก็ไม่เคยจำแม้โดนทำร้ายหัวใจซ้ำๆแต่ก็ยังต้องการความรักจากใครสักคนหนึ่งยังคงศรัทธาในรักแม้ใจจะโดนทำร้ายหัวใจที่ช้ำเก็บไว้อยากฝากให้เธอดูแล ใจดวงนี้ก็ยังคงตึงอยู่ในดวงนี้ช่วยลบภาพนั้นออกไปสักทีช่วยดูฉันทีเถอะเธอเห็น ใจ อ่ะ จะลบภาพนั้นออกไปสักทีช่วยจูบฉันทีเถอะเธอเห็น ใจ ครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย